นี่ค่ะน้องเทาตัวใหญ่หางสวยมากเลย มาดักรอแม่แมวเลยที่ริมทางนะคะ บอกขอกินถั่วด้วย ขอกินถั่วด้วย ดูสิคะอ่ะนั่งกินสบายใจเลย อารมณ์หนาวก็เริ่มพัดมาแล้วนะคะ เย็นๆนะ ดูสิคะ เออ เริ่มพัดโอ้ยเอาพัดหางชูเลยนะ น้องบอกเย็นก้นจังเลย <laughs> เย็นก้นยังไงก็ทนนะคะขอกินถั่วก่อนนะ อร่อยไหมลูก กินถั่วนะ น้องบอกถั่วแม่แมวอร่อยจังเลยค่ะ ดูสิคะนั่งกินถั่ว จุ้มปุ๊กเลย น้องตัวใหญ่ขนพองสวยมากเลยหางก็สวยนะ น้องบอกอร่อยอร่อยเอาขอกินหลายๆเม็ดนะดูสิคะอ่าเอากินไปเลยลูกเอากินกี่เม็ดก็ได้นะเออไม่ว่าเลย <laughs> ดูสิคะอ่าน่ารักจังเลย ว่าไง ว่าไงลูกเออกินกินไปเลยนะแม่แมวจะนั่งเอ่อระวังภัยให้ลูกเออกินไปอย่างสบายอารมณ์นะแม่แมวนั่งระวังภัยให้นะอืมดูสิคะกินแบบไม่ต้องระแวงอะไรเลยนะงำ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 นะอืมอร่อยไหม จุ้มปุ๊กเลยนะอืมดูสิคะเออ กินแบบสายตาสบายๆนะแม่แมวก็นั่งนะบอกว่าปลอดภัยค่ะมีแม่แมวนั่งเฝ้าอยู่หนูปลอดภัยไร้กังวลอ้าวดูสิคะอ่าเป็นไรลูกนกมานะ <laughs> เริ่มเริ่มเล็งเล็งแล้วเออเห็นนกมาเริ่มเล็งเล็งแล้วเออ เดี๋ยวเออคงจะเออรีบกระโดดไปกินตรงอื่นแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมลูกใช่ไหมโอ้ เอาอะไรดีเอาเอาเอาถั่วเออหนูไปอ่ะตั้งหลักเอ่อที่ต้นไม้ก่อนนะเออท่าเดิมนะหัวชี้ฟ้าเอ้ยหางชี้ฟ้าหัวทิ่มดินนะเอออ่ะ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 พอแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวแม่แมวเอาส้มมาให้ชิ้นหนึ่งลูกเออจะได้อ่ากินส้มนะกินถั่วอ่าเดี๋ยวเออกินถั่วแล้วมีส้มจะได้ลื่นคอนะ เอาส้มไปกินนะอืมดูสิคะน้องเอาส้มไหมอ๋อเอาส้มนะน้องบอกว่าขอส้มนะขึ้นไปนอนกินบนลังอย่างสบายนะเออขึ้นไปแล้วนะคะเออเอาเอาตัวนั้นอะใครเอ่ยโอ้ไม่รู้จักแม่แมวนะเอาลงมาเอาลูกลงมาเอาแม่แมวไม่ห่วงนะลูกเออลงมาเอาค่อยๆค่อยๆเอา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 อะไรดีเอาอะไรดีลูกเอาอะไรดีเออ เอาถั่วนะเออเอาถั่วเอาเอาขึ้นไปเลยนะ <laughs> บ๊ายบายจ้า